จากเรื่องของ The Shock Story นะฮะตอนนี้จะกลับมาที่เรื่องของน้องออย เอ๊ะวันนี้เป็นอะไรกันฮะดูเหมือนว่าแต่ละคนเนี่ยอายุอยู่ประมาณเนี้ยนะฮะยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เบญจเพสกันทั้งหมดเลยนะครับน้องออยก็เช่นเดียวกันครับน้องออยบอกว่ามีประสบการณ์หนึ่งเจอด้วยตัวเองด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่ห้องเช่าหนึ่งครับแถวย่านรังสิตเมื่อสองปีที่ผ่านมากับเรื่องที่บอกว่าห้องฝั่งตรงข้ามระหว่างที่รอสายน้องออยเนี่ยครับก็ฝากว่าฟังฮะคืนนี้ผมไม่ได้มาตัวเปล่าแต่ว่าเอาของฝากจากสิงคโปร์เนี่ยมาฝากแฟนรายการด้วยเป็นเสื้อที่เป็นสัญลักษณ์ของสิงคโปร์นะฮะทั้งหมดเนี่ยมีสามตัวสามรางวัลให้ได้ลุ้นกันในค่ำคืนนี้ครับคนไหนที่ดูผ่าน Facebook Live ดูผ่าน YouTube จะเห็นอยู่ที่โชว์อยู่สามตัวนี้นะครับคนไหนอยากได้ของฝ่ายสิงคโปร์ฮะทำตามกติกาครับด้วยการพิมพ์คำว่า The Shock แล้วก็ตามด้วยชื่อนามสกุลแล้วก็ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส นะครับที่ สี่หกแปดเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับผมจะรับไปจนถึงตอนมาสักตีสองครึ่งจากนั้นปิดรับแล้วก็ทำการแรนดอมจับรายชื่อผู้โชคดีทั้งสามท่านคืนนี้ที่ตามฟังอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ส่งต่อของรางวัลนี้ให้ถึงบ้านฟรีเลยนะฮะก็คนไหนอยากได้ของรางวัลก็ร่วมสนุกกันได้ในคืนนี้กับ The Shock ของเรากับของฝากที่สิงคโปร์นั่นเองครับเป็นเสื้อที่เป็นสัญลักษณ์ของทางประเทศสิงคโปร์เขานั่นเองเนี่ยนะครับเรามากันที่สายน้องออยครับตอนนี้น้องออยอยู่ในสายของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะน้องออยสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะพี่
น้องออยตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
รังสิตค่ะ
รังสิตเดี๋ยวนะโทรจากรังสิตและเป็นห้องเช่าที่เกิดเหตุด้วยป่ะ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้ว
แต่คนละแต่คนละชั้นกัน
คืออยู่ที่เดียวกันแต่ว่าคนละชั้นกัน
จ้ะ
อ่าฮะและห้องเช่าที่ว่าเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชั้นครับ
มีทั้งหมดสี่ชั้นค่ะ
สี่ชั้นห้องที่เกิดเหตุอยู่ชั้นไหน
อยู่ชั้นสามค่ะ
และตอนนี้ตัวน้องอยู่ชั้นไหน
ตอนนี้อยู่ชั้นสี่ค่ะย้ายเพิ่งย้ายขึ้นมาเพิ่งย้ายขึ้นมาค่ะ
จากสามย้ายขึ้นไปสี่
จ้ะ
แล้วแล้วน้องไม่กลัวเขาจะขยับตามน้องไปเหรอ
<laughs> ก็คงก็คงไม่กระเถิบมาหรอกมั้งค่ะพี่
คงคงไม่กระเถิบมาหรอกมั้งอ้าวนะครับแล้วตอนนี้ตัวน้องออยเนี่ยอยู่ฟัง The Shock กับใครครับเนี่ย
อยู่คนเดียวจ้ะ
คนเดียวด้วยแล้วปกติติดตามผ่านช่องทางไหนครับในการฟัง The Shock ครับ
ก็ทุกช่องทางค่ะพี่
อืมนะฮะแสดงว่าคืนนี้นอนดึกได้พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไหมครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันหยุดจ้ะ
เอาพรุ่งนี้วันหยุดเหรอเอาโอเคงั้นคืนนี้อยู่กันยาวๆได้เหตุการณ์ที่ว่านี้นะฮะเป็นอย่างไรครับน้องออยที่บอกว่าเป็นห้องฝั่งตรงข้าม
ก็พอดีว่าเริ่มเล่าเลยนะคะพี่ก็พอดีว่าหนูอ่ะ
อือฮึ
เพิ่งมาจากต่างจังหวัด
อืม
มาหางานทำแถว
ครับ
ที่นี่ก็ได้ ก็ก็มาเจอตึกนี้
อืม
มาเจอตึกนี้ว่ามันอยู่อยู่ใกล้อยู่ใกล้แต่อยู่ใกล้
อืม
ใกล้มันสะดวกทุกอย่างอ่ะพี่
ใกล้ที่ทำงาน
ใช่ใกล้ที่ทำงานก็แล้วก็ได้งานทำ
อืม ครับ
ก็อยู่อยู่ไปประมาณสามสี่เดือน
อืม
ก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละพี่
ครับ
มันก็ห้องมันก็ว่าง
อืม
ว่างว่าง
อืม
แต่นี้ก็มีคนมามาอยู่เต็มมาอยู่เต็มจน
ครับ
มันมีตาแมวอะค่ะพี่แต่ละห้องมันจะมันจะมีตาแมว
อืมอืม ครับ
แล้วหนูเป็นคนที่แบบว่า ชอบชอบดูเขาอยากรู้ว่าห้องตรงข้ามอ่ะเป็นใคร
อืม อืม อื
ก็เลย
มอืม
พอได้ยินเสียงกุญแจกิ๊ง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 อย่างเงี้ย
ครับ เออ
ไขห้องก็จะวิ่งเอาหน้าไปทาบดูตาแมวแล้วพี่ว่า
ครับ อืม
ห้องนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะเป็นใคร
ครับ เออ
ก็เอาไปอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันพี่
ครับ
จนจนวันหนึ่งก็เลิกงานมาปกติ
อืม
ประมาณสองทุ่ม
ครับ
ก็โทรแม่แม่แม่หนูก็จะโทรมาทุกวันทุกวันว่าเป็นยังไงทำงานได้ไหม
อืม ๆ ครับ
ก็จะถามปกติตอนนี้ก็บอกว่าแม่ทำไมวันนี้ขอเล่ากันนะครับว่าตึกหนูมันหน้าหน้าห้องมันหันหน้าชนกัน
อา ครับ
แล้วก็แบบเขาจะสร้างตึกขั้นอีกแบบให้มันทึบๆอะค่ะพี่สร้างแบบอ่ะแล้วทีนี้แม่ก็จะโทรมาถามว่าทำงานได้ไหม
อืม ครับ อืม
เป็นไงบ้างตอนนี้ก็จะบอกแม่ไม่รู้ว่าใครลืมเอาของแช่ตู้หรือเปล่า
อืม
ทำไมมันเหม็นเน่าๆอย่างนี้
อืม ครับ
เหม็นเน่าๆแบบคาวๆแม่แม่แม่หนูก็จะบอกว่าว่าไม่ใช่มีคนตายเหรอ
หือ
แล้วทีนี้แล้วทีนี้หนูก็บอกแม่มีแต่ในหนังเท่านั้นแหละใครจะมาตายอยู่ที่นี่
อืม ครับ เออ
แม่บอกอ่ะจะไปรู้เหรอเผื่อเขาเป็นอะไรตายเผื่อเขาเป็นลมเป็นลมตาย
ครับ อืม
บอกโอ๊ยไม่มีหรอกแม่ก็พูดไปทั่วก็เลยว่าอย่างนี้
อืม
ก็วันนั้นวันพฤหัส
ครับ
ก็ได้กลิ่นตั้งแต่วันพฤหัสจนมาวัน
อืม
วันศุกร์ก็ได้กลิ่นวันเสาร์ก็ได้กลิ่น
ครับ เออ
แล้ววันอาทิตย์วันอาทิตย์ก็ได้กลิ่น
ครับ
ตอนนี้ก็มีพี่ที่ดูแลตึกอะค่ะพี่เขาก็มาเคาะห้อง
อืม ๆ ครับ
ให้เอาให้เอาโซดาไฟอะ
อา
หยอดหยอดตามไอ้ร่องน้ำอะค่ะพี่เพื่อเพื่อไม่ให้มันตันตอนนี้ก็ก็ทำตามที่เขาบอก
อา ๆ ๆ ครับ อืม ครับ
กลิ่นมันก็ไม่หาย
อ้าว เหรอ เออ
ค่ะพี่ตอนนี้ก็มีอยู่ห้องตรงข้ามที่ที่เขาไม่เปิดก็นึกว่าเขาไปทำงาน
ครับ อืม อืม
นึกแล้วว่าเขาล็อกกุญแจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ครับ
ตอนนี้พี่พี่เขาก็ลงไปถามคนดูแลไอ้คน
เออ
รปภที่ตึกว่า
อืม
ลุงเห็นห้องห้องสามหนึ่งศูนย์ไหม
ครับ
ลุงก็บอกว่าเห็น
เออ
เมื่อเช้าเนี้ยยังเดินถือถุงข้าวขึ้นไปอยู่เลย
เออ ๆ ๆ
มันยังเดินยิ้มให้ลุงไปอยู่เลย
ครับ
เขาก็ไม่สงสัยอะไร
อืม
แต่นี้ก็มียายมาจากไหนก็ไม่รู้พี่
ครับ
เขาก็ขึ้นมาเขาบอกว่าขอขึ้นไปดูตึกมึงหน่อยได้ไหม
อือ ๆ ๆ
เขาก็ขึ้นมา
ครับ
หนูก็นั่งกินข้าวอยู่ข้างล่างแหละค่ะเพราะว่าข้างล่างมันเป็นร้านอาหารตามสั่ง
อา ครับ
ก็กินข้าวหนูก็ขึ้นมากับเขาเขาก็บอกว่าเนี่ยห้องนี้แหละมึงเปิดเลย
อืม เดี๋ยวนะ ๆ แป๊บหนึ่ง ยายคนนี้คือใคร?
ไม่ทราบค่ะไม่ไม่รู้ค่ะว่าเขามาจากไหน
ยายนี่คืออายุ คือประมาณสักเท่าไรครับ หกสิบเจ็ดสิบ
ประมาณเจ็ดสิบกว่าๆค่ะพี่
เป็นคุณยายเหรอครับ อยู่ดี ๆ ก็เดินมาแล้วก็บอกว่า ให้เราพา ให้พาคุณยายไปที่ห้องนี้เหรอ?
ใช่ค่ะพี่
เฮ้ย เหรอ อา
แล้วเขาบอกว่าพาพาพาไปห้องนี้หน่อย
ครับ อา
เออพาพาพากูขึ้นตึกไปหน่อยเขาพูดอย่างนี้
เออ ๆครับ
แล้วทีนี้คนคนดูแลตึกก็บอกว่ายายจะมาดูห้องเหรอ
อืม ครับ
เขาก็บอกใช่กูจะมาดูห้อง
เออ
เขาเขาก็เดินดิ่ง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 ขึ้นมา
ครับ
เขาก็มาเขาก็มาหยุดตรงที่ห้องสามหนึ่งศูนย์
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าห้องนี้แหละกูจะเอาห้องนี้มึงเปิดเลย
อืม อืม
เขาบอกว่าห้องนี้มีคนอยู่มัน
อา ๆ
มันไม่อยู่แล้วเขาว่าอย่างนี้
เฮ้ย เออ
แล้วตอนนี้หนู
อืม
หนูหนูกับกับกับคนดูแลตึกอะค่ะ
ครับ
ก็ก็เลยแบบว่าตัดสินใจเปิดเลยพี่
อืม
เปิดเพราะว่าหนูหนูก็ลองเอาจมูกอะเอาจมูกลองไปดม
ครับ เออ
ลงร่องประตู
ครับ
มันมันมันก็กลิ่นทั่วตึกอะค่ะพี่
เดี๋ยวนะ คำว่าคำว่าเอาจมูกไปดมตรง
ตอนนี้
ตรงร่องประตู คือแล้ว แล้วเหม็นไหม?
มันมันก็เหม็นทั่วตึกอะค่ะพี่เพราะว่ามันมัน
อ๋อคือมันเหม็นมันเหม็นทั่วตึกเลยเหรอ?
ใช่ครับพี่เพราะมันมันมันเริ่มเหม็นเหม็นแรงเหม็นแรงขึ้นทุกวันทุกวัน
เหรอ? เออครับๆ อืม
ตอนนี้ก็ก็พังประตูเข้าไปเลยครับพี่แบบกระโดดพังเอา
เออ ครับ
ชะแลงมางัดประตู
เออ ๆ
ก็ตอนนี้ก็พังเข้าไปประตูก็หลุดเข้าไป
เออ ครับ
ตอนนี้กลิ่นก็ปะทะหน้าออกมา
อื้อฮือ
ลมก็ตีวืบออกมาเพราะว่า
เออ ๆ ๆๆครับ
ข้างในเขาเปิดพัดลมไว้ด้วย
อืม
แล้วแต่สภาพที่ไปเจอก็คือแบบนอนมือเกร็งแล้วก็แบบ
เออ
ลิ้นจุกปากตาถลน
เออ เออ
แล้วก็ใส่ใส่สโมทอล์กอยู่แล้วก็เสียบที่ชาร์จแบตอย่างเงี้ยค่ะพี่ค่ะเขาบอกว่าแล้วตอนนี้เขาเขาก็ไม่สนใจในยายนั้นอยู่ๆยายยายนั้นก็หายไปไหนก็ไม่รู้พี่แล้วก็โทรโทรแจ้งโปรเต็กตึง
อา เออ เฮ้ย เดี๋ยว ขนลุก เดี๋ยวก่อน อยู่ดี ๆ ยายก็หาย
ใช่ค่ะพี่
หหายไปไหนก็ไม่รู้
ใช่
แล้วคุณยายเป็นใครก็ไม่รู้
ไม่รู้
เฮ้ย เดี๋ยว เออ แล้วยังไงครับ?
และแล้วตอนนี้ก็ก็โทรแจ้งโปรเต็กตึง
อืม ครับเออ
ก็ก็โทรแจ้งหน่วยหน่วยหน่วยกู้ภัย
เออ
แล้วเจ้าของตึกก็บอกกับหน่วยกู้ภัยว่า
ครับ
ถ้าเข้ามาในตึกเนี้ยไม่ต้องเปิดหวอได้ไหม
อา ๆ ๆ ๆ
เขาเขาก็ไม่เปิดแต่คนแต่คนที่แบบเขาได้กลิ่นเขาก็แบบมามุงดูกันนะคะพี่มามุงดูกันเขาก็เขาเขาก็นำเอาศพลงมา
ครับ อื ม ๆ ๆ ครับ เออ
ก็ส่วนกู้ภัยก็เอาเอาแป้งเช็ดคราบน้ำเหลืองเช็ดคราบอะไรเสร็จแล้วก็เอาแป้งโรยไว้
ครับ อืม ครับ
พอแป้งโรยไว้แล้วก็ปิดประตู
ๆเออ
พอปิดประตูแล้วก็ไปไปเคลียร์กันคดีความกันเรื่องโรงพักไปโรงพักไปให้ปากคำกันอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แล้วตอนนี้เจ้าของตึก
ครับ ครับ อืม ๆ ครับ
ก็คนดูแลคนดูแลตึกอะไรพ
เอี่อ
ก็ให้หนูอะมาเป็นเพื่อน
ครับ
มามาช่วยล้างห้องมาช่วยทำความสะอาดห้อง
อาๆ ๆ ๆ
ด้วยความสนิทกับเขาแล้วหนูก็มา
ครับ
พอเปิดประตูเข้าไป
เออ
มีรอยตีนมีรอยเท้าค่ะเดินออกมาจากห้อง
เออ ๆ ๆ หือ เดี๋ยวก่อนนะ มีรอยเท้า
ใช่เพราะว่าก่อนก่อนไปกู้ภัยเขาเอาแป้งโรยทั่วห้องเลย
อา เดี๋ยวนะเขา
แล้วมี รอยเท้าออกแต่ไม่มีรอยเท้าเข้า
เฮ้ย จริงเหรอ?เฮ้ยขนลุกว่ะ
จริงค่ะพี่
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วทางเจ้าที่เขาเอาแป้งโรยทำไมอะครับออย
เขาเขาบอกว่าเพื่อดับดับกลิ่นเพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเพื่อดับกลิ่นคือเอาแป้งมาโรยเพื่อดับกลิ่น
ค่ะพี่ใช่
ไม่ได้หมายถึงว่าเอาโรยมาเพื่อจะพิสูจน์ว่ามันมีผีจริงหรือเปล่า เปล่า แต่ต้องเอาแป้งมาโรยเพื่อดับกลิ่น
ใช่ครับพี่
กลิ่นน้ำเหลือง อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับเออ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ๆ ๆ เออ
แล้วแล้วส่วนหน่วยหน่วยกู้แล้วหน่วยกู้ภัยเขาก็บอกกับกับคนดูแลตึกบอกว่าให้ไปเอาน้ำเปล่าแก้วหนึ่งเต็มแก้วแล้วก็เอาธูปดอกหนึ่งไปจุดไว้กลางแจ้งให้พ้นชายคาตึกแล้วก็บอกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณ
ครับ อืม ครับ อา อา ครับ อา อา ครับ
อย่ามาอยู่สร้างความเดือดร้อนให้
เออ
ให้ให้พวกเราที่นี่
ครับ
เขาก็แล้วก็คว่ำแก้ว
อา
เจ้าคนดูแลตึกก็ไปทำ
ครับ
ไปทำแล้วอันนี้
อุ๊ย
เจ้าของตึกอะค่ะเขาเขาก็เลยเห็นว่าหนูอยู่ห้องตรงข้าม
อืม ครับ
เขาก็เลยบอกว่าอ๋ออย่างนั้นมานอนกับพี่ไหม
ค ใครชวน
เจ้าของเจ้าของตึกอะค่ะ
เจ้าของตึกชวนออยไปนอนที่ห้องของเขา
ค่ะ
เออ
เพราะว่าห้องเขาเป็นห้องแรกเลย
ครับ
ห้องแรกห้องหนึ่งห้องชั้นล่างเลย
คือไงเขากลัว ก็เลยอยากต้องการเพื่อนไปนอนเป็นเพื่อน
ใช่ค่ะเขาบอก
ก็เลยชวนน้องออยไปนอนด้วย เออ
ใช่ค่ะเขาบอกว่ามา
ครับ
มามานอนกับพี่ไหมมานอนกันห้าหกคนเลยชวนมา
อืม ครับเออ ๆ ๆ
แต่นี้หนูก็เลยบอกว่าอ๋อพี่หนูหนูไม่นอนหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูก็ต้องขึ้นห้องหนูอยู่ดี
ครับ อืม ครับ
หนูหนูก็เลยตัดสินใจมานอนห้องหนูเอง
เออๆ
ขึ้นขึ้นมานอนห้องหนู
ๆ ๆๆครับ
แล้วห้องนั้นก็ก็เปิดประตูทิ้งไว้
คือเปิดเพื่อระบายอากาศ
ใช่ครับพี่เพราะตึกมันอับ
เออแล้ว แล้วน้องก็ขึ้นมานอนห้องน้อง เดี๋ยวนะ พี่ป๋องขออนุญาตถาม ตอนนั้นเหตุการณ์มันอย่างงี้เนี่ย น้อง น้องยังกล้าขึ้นมา น้องยังกล้านอนอีกเหรอ?
ใช่ครับพี่เพราะว่าตอนนั้นถ้าเราจะย้ายห้องเราก็ต้องใช้ตังค์เยอะเรา
เหรอ? เออ ครับๆ
แล้วเราก็ต้องเสียค่ามัดจำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่
อา อา
ก็เลยตัดสินใจอ่ะอยู่อยู่ไปก่อน
โอ้โฮเออ
ยังยัง
ครับ
ยังไงผียังยังไงผีก็คงไม่อะไรเท่ากับเงินของเราหรอกก็คิดอย่างนี้
เออๆ อ้าวมีเหตุมีผลนะ อืม
ก็ก็ทนทนอยู่ไปค่ะ
ครับ
ก็ทนอยู่อยู่อยู่ไปได้ประมาณสักสองวันสามวัน
เออเออ
ก็ก็ได้ยินเสียงกุญแจอีก
เหรอ
นอนฟัง
เฮ้ย
ประมาณประมาณตีสามก็ก็ก็ได้ได้ยินเสียงกุญแจกิ้ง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 ั
เออ คร บๆเออ
แล้วก็แล้วแล้วก็ไขกุญแจ แล้วก็ไขกุญแจแล้วก็
เออ
เสียงก็หายไป
เออ
แล้วแล้วตอนนี้พี่ข้างล่างเขาก็บอกว่า
ครับ
เขาดูจากกล้องวงจรปิดอะ
อืม
ว่า
เอ๊ย
ประตูอะมันเปิดเอง
เอ๊ย
คีย์การ์ดมันทาบเองเพราะว่าคีย์เวลาคนจะออกคนจะออกจากห้องคีย์การ์ดมันจะดังจี๊ดแล้วประตูมันก็จะดังล็อกดังปึ๊ก
อือ เออ เออ ๆอุ๊ยขนลุกอืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะพี่
ครับ
แล้วหมาก็จะแล้วหมาก็จะเห่ารับไปเลยตีสาม
เออ เออ ครับ
เป็นอย่างเงี้ยทุกทุกตีสามค่ะพี่
ทุกตี สาม เป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
คือดูจากกล้องวงจรปิดก็ไม่ได้เห็นใคร
ไม่มีใคร
แต่เห็นประตูเปิดเอง เสียงไขกุญแจก๊อกแก๊ก
ใช่ค่ะพี่
ๆ ได้ยินแบบนี้
ใช่ค่ะพี่
โอ๊ย
แล้วแล้วคนคนคนในคนในตึกคนในตึกชั้นสามก็เริ่มย้ายออกไป
เออ เออ ครับ เออ ครับ
ทีละห้องสองห้องทีละห้องสองห้องทีละห้องสองห้อง
เอ อๆๆ ครับ
จนเหลือหนูกับพี่อีกห้องหนึ่งเหลืออยู่สองห้อง
อา โอ้โฮ
ทั้งหมดสิบกว่าห้องเหลืออยู่หนูแค่สองห้อง
คือทั้งชั้นเนี่ย
ชั้นสาม
ชั้น สาม ทั้งชั้นเนี่ย จากที่มีคนพักเยอะ ๆ เนี่ย สุดท้ายพอจาก จากเหตุการณ์เนี้ยเหลืออยู่ สอง ห้อง คือห้องของออยกับห้องของพี่อีกคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮ
พี่ อันนั้นเขายืนรอรถพนักงานด้วยกันนะคะ
เออ
ก็ก็ยืนรอรถพนักงานด้วยกันก็เจอตอนกันเจอกันตอนเช้าก็จะถามว่าพี่เป็นไงบ้าง
ครับ เออ
แล้วเขาก็จะยิ้มให้เฉยๆแล้วเขาก็จะขึ้นรถพนักงานไป
ครับ ครับ
แล้วเขาแล้วเขาก็ไม่พูดอะไรแล้วเขาก็จะชวนชอบชวนออยไปกินข้าวห้องเขาแล้วเขาแต่เขาก็ไม่พูดอะไร
เออ ครับ เหรอ?
ค่ะ
โอ้ แล้วน้องน้อง
แล้ว
น้องถามเขาไหม คือได้คุยกันไหมว่า "เฮ้ย พี่ <tsk> เอ่อ พี่ พี่ พี่เจออะไรไหมอะ?" เออ หรือเขาถามเราไหมว่า
ไม่
"แล้วเรารู้สึกยังไงไหม?" อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เออ
ยังยังยังไม่กล้าถามอะพี่
เออ
แล้วแล้วก็มีมีห้องห้องชั้นล่างอะค่ะชั้นสองอะ
ครับ เออ เออ
ไปไปร้องเรียนบอกว่าหนูหนูอะย้ายตู้ย้ายเตียงขนของทั้งคืนเลยคอกแคกคอกแคก
ครับ อา โอ้ เออ ๆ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 
แล้วตอนนี้แล้วแล้วหนูก็บอกว่าพี่
อืม ครับ
หนูหนูหนูจะย้ายของได้ยังไง
เออ
หนูหนูยังนอนไม่หลับเลยหนูหนูหนูฟังแต่เพลงเล่นแต่โทรศัพท์
ครับ เออ
หนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ครับ
แล้วตอนนี้หนูก็ไปคุยกับพี่
อืม
พี่ที่ยืนรอรถด้วยกันนะคะพี่แล้วเขาก็บอกว่าพี่หนูกะว่าหนูจะย้ายตึก
ครับ เออ
แล้วเขาบอกว่าอ้าวจะย้ายทำไมล่ะ
เออ
พี่หนูอ่ะเนี่ยมาไขกุญแจทั้งคืนเลย
เออ ๆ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 
แล้วตอนนี้เขาบอกว่าเพิ่งเจอเหรอ
ครับ
พี่อ่ะเจอมาเป็นเดือนแล้วเขาก็ว่าอย่างนี้
เออ เออ
พี่ยังอยู่ได้เลยแต่พี่ก็จะว่าจะย้ายแล้วล่ะเขาก็ว่าอย่างนี้
เออ อ้าว ก็พี่อยู่ได้แต่หนูอยู่ไม่ได้ เออ
<laughs> ใช่ครับพี่
อ๋อ แล้วยังไงครับ?
แล้วตอนเนี้ยเจ้าของตึกก็เลยตัดตัดสินใจทำบุญ
เออ เออ
ทำบุญใหญ่ที่ตึก
ครับ ครับ
ทำบุญใหญ่แล้วก็จ้างช่างมางัดกระเบื้อง
เออเออ
เพราะว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองนะคะซึมลงกระเบื้องไปหมดแล้ว
อ้าวเหรอเออ เหรอโอ้โฮ
ค่ะ
เออ
แล้วตอนนี้ก็จ้างช่างมางัดกระเบื้อง
ครับ อืม
แล้วก็ทาสีใหม่
ครับ
ทาสีเป็นห้องสีส้มแล้วก็กระเบื้องสีส้ม
โอ้ เออ
แล้วแล้วก็ทำบุญแล้วก็ทำจะทำห้องนั้นเป็นห้องพระ
ครับ อ้าวเหรอ คือเอาห้องนี้เป็นห้องพระไปเลย
ค่ะ ค่ะจะทำเป็นห้องพระ
เหรอครับ?
แล้ว แล้วแล้วเราโล่งใจว่าจะเป็นห้องพระมีพระอยู่ข้างในแล้วเราก็
ครับ อืม อืม
โอเค
ครับ
คงไม่มีอะไรหรอก
เออ
พระพระอยู่ข้างใน
เออ
ตอนนี้ก็นอนอีก
ครับ
ก็ได้ยินเสียงก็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 แล้วก็ตึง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 
อืม เสียงขยับประตู
เขย่า
เขย่าประตู
ใช่เขย่าประตูแบบคนโมโหว่าเข้าห้องไม่ได้อะครับพี่เขย่ากึ้ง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 แล้วแล้วหนูก็แบบกูจะส่องตาแมวดีเปล่าว่าถ้ากูส่อง
เออ ครับ อา ๆเออ โอ้ยเออ นั่นแหละคือสิ่งที่พี่ป๋องอยากรู้และอยากถามว่า เห็นบอกน้องเป็นคนชอบส่องตาแมว ก็เลยอยากถามว่าได้ยินขนาดเนี้ยน้องไปส่องตาแมวไหม?
ใช่พี่ ถ้า ถ้าเกิดส่องตาแมวไป
อืม ครับ
หนูคิดตามพี่เพราะหนูฟังของพี่ติดตามพี่
เออ เออ
บ่อยถ้าเกิดส่องตาแมวไปแล้วกำลังก้มไขกุญแจแล้วหันหน้ามามองตาแมวหนูจะทำยังไง
เออ เออ โอ้โฮ
หนูจะอยู่ได้ไหม
เออ ๆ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 
หนูหนูหนู
ครับ
ด้วยความสบายใจอืมคงห้องข้างๆมั้งไขกุญแจ
อืม เออ
ก็เลยคิดอย่างนี้แต่
ครับ
แต่ตอนนี้หนูห้องข้างบนมันว่างพอดีห้องชั้นสี่ว่างพอดีหนูหนูก็เลยขอย้าย
เออๆๆครับ
หนูก็เลยบอกพี่อย่างนั้นหนูขอย้ายไปอยู่ชั้นสี่นะเขาบอกว่า
อืม ๆ
อ้าวย้ายทำไมล่ะ
ครับ
เออข้างบนมันโล่ง
ถามถามมา ถามมาได้ว่าย้ายทำไม เออ
ใช่ครับพี่แล้วหนูก็เลยบอกว่าพี่
อืม ครับ
ข้างข้างบนมันโล่งดีแล้วหนูจะขอย้ายแล้วก็มีคนมาช่วยคนข้างล่างก็มาช่วยหนูย้ายของแล้วเขาก็ถามหนูว่า
เออ ครับ อืม ๆๆ ครับ
ออยพี่มีอะไรจะถาม
เออ
มึงเจอใช่ไหม
เออ
แล้วหนูบอกเปล่าพี่ไม่มีอะไร
ครับ อืม
อย่ามาโกหก
ครับ
กูรู้กูรู้ตั้งแต่วันมันตายแล้วอ้าว
เออ
พี่รู้ได้ไงไม่รู้แต่มันเหมือนมีคนมาบอกกูว่า
ครับ หือ
ว่าว่ามันตาย
ใครอะมาบอกอะ
ไม่รู้พี่
อืม ๆ
เพราะว่าเขาแบบว่าเขาเขามีองค์เขามีอะไรอย่างนี้ไงพี่
อ๋อ อา ๆ ๆ โอเค เออ เออ
แล้วแล้วก็บอกว่าอืมพี่หนูหนูนอนไม่ได้เลยมาเขย่ามาเขย่าประตูทั้งคืนเลยแล้วหนูก็เลยเล่าเล่าให้เขาฟัง
ครับ อื ม ครับ
แล้วเขาก็ห้องนั้นเขาก็จะทำเป็นห้อง
เออ
แบบห้องรายวันห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาเขาก็จะติดแอร์
ครับ เดี๋ยวนะ
แล้วตอนนี้
เอ่อ จากห้องพระ คือจะกลับมาเป็นห้องที่เปิดให้บริการเหมือนเดิม
จ้ะ ใช่ครับพี่แต่
แต่ว่าเป็นรายวัน
ค่ะแต่แต่แต่ก็เปลี่ยนคนเช่ามาสามสี่คนแล้วอยู่ไม่ได้
อืม ครับ เออ โอ้โฮ ใครจะอยู่ได้วะออย เออ ก็เป็นขนาดเป็น เป็นห้องพระแล้วยัง ยังเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย กลับมาเป็นห้องรายวัน
ค่ะ
พี่ว่าใครก็อยู่ไม่ได้มั้ง
แล้ว
เออ
แล้วแล้วก็มีเด็กเดินผ่านนะครับพี่เด็กเดินผ่านแล้วแล้วทีนี้เขาบอกว่าแม่ห้องนั้นน่ะ
ครับ อืม ครับ เออ
ไหนไหนแม่บอกเขากลับบ้าน
ครับ
เขาไม่เห็นกลับบ้านเลยเขาก็ยืนตากผ้าอยู่น่ะ
เฮ้ย ยืนตาก คือเด็กเห็นจากข้าง จากข้างล่างมองไปข้างบนเหรอ
ค่ะ
เหรอ?
โอ้โฮ เห็นผู้เห็นผู้ชายกำลังตากผ้าอยู่ถูกไหม?
แล้ว ใช่ใช่ครับพี่เพราะเพราะว่าเพราะว่าเวลาตีสามเนี่ยเป็นเวลาที่เขากำลังตื่น
เออ อืม อืม ครับ เหรอ?
ค่ะเขาเขาจะตื่นไปทำงานทุกตีสาม
เออ ๆ ๆ ครับ โอ้โฮ เดี๋ยวนะ ผมอยากจะบอกคุณผู้ฟังว่า วันนี้ผมไม่ได้ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ มือผมเย็น แล้วก็มือผมเปียกแฉะ แล้วไม่ได้แค่มือนะครับ ตอนนี้เท้าเท้าผมเปียกไปหมดเลย มันเป็นเรื่องห้องที่ผมอยากจะบอกว่า มันโคตรน่ากลัวเลยอะ คือมันเป็นเรื่องห้องที่ ปกติเรื่องห้องเนี่ยมันก็ มันก็นึกออก มันก็เรื่องห้องอะ ห้องพัก ห้องคอนโด ห้องโรงแรม อะไรแบบเนี้ย แต่นี่คือเรื่องห้องฝั่งตรงข้ามที่ต้องถูก record ไว้เลยว่า มันเป็นเรื่องห้อง ห้องเลยนะ ห้องเล็ก ๆ เนี่ย แต่มันทำเอาผมขนลุก มือเปียก มือแฉะเลยอะ แล้วผมอยากจะบอกว่า ผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจริงไม่จริงนะ แต่พี่นะออย พี่เชื่อออยทั้งใจเลย นี่ นี่ นี่พูดเลยนะว่าออย คือออยมันเล่าแบบ ผมเชื่อมันมีคนฟีลแบบนี้ที่เล่าไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ต้องขึ้นลงอะไรใส่อารมณ์เยอะ เล่าไปเรื่อยๆคุณผู้ฟัง แต่ผมเชื่อว่าเขามีเหตุและมีผลเขาอยู่ว่าทำไมเขาต้องอยู่ เขาต้องทนอยู่กับบรรยากาศแบบนี้ อ่ะ เข้าใจเรื่องของค่าเช่า ค่ามัดจำ ค่าประกันแล้วก็ตามแต่อะไรอย่างเงี้ย แต่เขามีเหตุมีผลอยู่ แล้วก็ความรู้สึกผมก็คือ เฮ้ย เขาไม่ได้ย้ายออกเว้ย เฮ้ย แต่เขาเลือกวิธีการที่ย้ายขึ้นไปข้างบน ถ้างั้นพี่ป๋องถามต่อน้องออย การที่น้องขึ้นจากชั้นสามอยู่ชั้นสี่เนี่ย น้องไม่คิดว่าเขาจะตามน้องไปเหรอครับ
ถ้าเกิดเขาตามหนูเขาก็คงไม่ตามหนูคนเดียวหรอกพี่เขาก็คงตามคนอื่นมาเขาเขาให้เขาไปตามคนอื่นมั่งดีกว่ามั้งคะพี่
เออ ครับ <chuckles> ครับ <chuckles> เดี๋ยวนะ นั่นน่ะ
แต่แต่แต่เพราะว่าตอนนี้ทั้งตึกก็มีแค่หนูรู้เรื่องเขาคนเดียวไงเพราะว่า
ครับ อ้าวเหรอ
คนที่เก่าๆที่เขารู้เรื่องนี้เขาก็
เอ่อ ออก
หนีกันไปหมดแล้ว
ย้าย แต่หนูไม่หนีนะ เออหนูไม่หนี
ไม่ไม่หนีค่ะพี่
หนูไม่ย้าย อะ ดูสิว่าฟัง อะ มัน มันมีคนแบบนี้จริง ๆ นะ ที่อะอยู่ได้อะ ก็อยู่อะ รู้ว่าห้องนี้ อพาร์ตเมนต์นี้ หอพักนี้มีคนตาย สำคัญคือห้องตรงข้ามด้วย อะ แต่ก็อยู่ได้อะ แต่คำว่าอยู่ได้คือสุดของมันก็คือไม่ได้อยู่ตรงห้องตรงข้ามแล้ว กับห้องเกิดเหตุนะฮะ แต่เลือกที่จะย้ายไปอยู่ข้างบน และไอ้ชั้นสี่ที่น้องย้ายไปอยู่ข้างบนเนี่ยนะ น้องย้ายไปอยู่ห้องไหนครับ
ห้องสี่หนึ่งสามค่ะ
เดี๋ยวนะ ห้องที่เกิดเหตุคือ สามศูนย์หนึ่ง ถูกไหม
ค่ะ
ส่วนน้องขึ้นไปเป็น เป็นห้อง สี่ศูนย์สาม
สี่สี่หนึ่งสาม
สี่โอ้ เลขดีซะด้วย สี่หนึ่งสาม อื้อหือ เลขแบบว่าเป็นเลขห้องชวนหลอกมากเลยอ่ะ เออ
พี่
<chuckles> แต่ แต่ไม่มีอะไรใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่มีค่ะ
ครับ ไม่มีอะไรนะ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีนะ แต่ต่อไปจะมีหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมชอบน้องออยเวลาเล่าน้องออยพี่ป๋องถามหน่อย
<laughs>
นี่คือเรื่องทั้งหมดแล้วถูกไหมฮะ
อะไรนะคะ
นะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดถูกไหมฮะ ที่น้องเล่าให้พี่ป๋องฟังไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตอนที่น้องบอกว่าน้องได้ยินเสียงเหมือนคนไขกุญแจอะ และน้องไม่กล้ามองที่ตาแมว แล้วน้องพยายามจะนึกจินตนาการว่าเป็นห้องข้างๆ แต่น้องบอกพี่ป๋องเองว่าทั้งชั้นมีแค่น้องห้องน้องกับห้องพี่คนนั้นอยู่ น้องคิด น้องหลอกตัวเองใช่ไหมว่าที่สิ่งที่ได้ยินเนี่ย
ใช่ครับพี่
คือน้องคิดว่ามันคือห้องตรงข้าม ซึ่งน้องรู้อยู่แล้วว่าห้อง ห้องข้างๆมันไม่มีใครอยู่ แต่ก็คิดว่าแต่คิดว่าเป็น
ใช่ค่ะ
เป็นห้องข้างๆ แต่ในความเป็นจริงคือมันมาจากห้องที่เกิดเหตุนั่นแหละ
ใช่ ใช่ครับพี่
แต่ไม่ยอมดูตาแมว
เพราะ
โอ้โห ถ้าดูขึ้นมาเกิดเห็นจะทำยังไงเนี่ย
ใช่ค่ะ พี่หนูหนูก็คงกลับบ้านเลยค่ะของเขิงหนูก็ไม่เอาอะค่ะ
เออ ครับผม เออเอออ้าวน้องออยพี่ป๋องมีอยู่สักสองสามคำถามครับคงต้องถามแล้วแฟนรายการคงอยากรู้เหมือนกันอย่างแรกก็คือเขาเป็นผู้ชายเสียชีวิตถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะเป็นผู้ชาย
เขาเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรครับ
อ๋อเขาชันสูตรออกมาค่ะว่าเอาสาย
อืม
small talk สาย small talk เสียบกับหูแล้วก็ต่อชาร์จแบตแล้วก็ต่อปลั๊กอีกทีหนึ่งอะค่ะพี่
อืม แล้วมัน
แล้วตอนเนี้ยเขาหมอเขาบอกว่าคนเราอะเวลานอนอะน้ำลายอาจจะไหล
เออ เออ
ไหลไปใส่ตรงหูฟังไหลไปใส่ตรงหูแล้วทีนี้มันจะเกิดกระแสไฟฟ้าค่ะ
เออ เออ
มันก็จะไหลเข้าตัวเองไหลไหลเข้าตัวค่ะแล้วมันก็จะแบบไปอย่างนั้นเลย
เหรอ เหรอเหมือนเหมือนเหมือนไฟช็อตเงี้ยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่
เฮ้ยอันนี้ต้องระวังนะว่าฟังนะผมก็ไม่รู้ผมไม่ได้เป็นหมอนะไม่ได้เป็นตำรวจนะไม่ได้เป็นผู้รู้นะแต่ว่าสิ่งที่น้องบอกเหตุและผลเนี่ยมันมีสิทธิ์เป็นไปได้นะเพราะว่าเราเคยเห็นหลายหลายหลายเคสนะที่แบบว่านอนนอนอยู่แล้วไอ้แบตมือถือที่ชาร์จระเบิดอะไรอย่างเงี้ยมือหูหน้าแหกกันมาเยอะแล้วนะแต่นี่คือหมายว่าเขาใส่หูฟังแล้วก็ชาร์จแบตแล้วก็เสียบปลั๊กอะฮะ
ใช่ค่ะเสียบปลั๊กต่ออีกทีนึงอย่างเงี้ยค่ะพี่
โหนี่อันตรายนะ เหรอ คือถ้าเสียบใส่หูฟังแล้วใส่
ค่ะ
small talk แล้วเสียบแบตสำรองยังพอเข้าใจแต่นี่คือใส่หูฟังไม่พอเสียบแบตสำรองแล้วไปเสียบปลั๊กอีก
ค่ะ ใช่ค่ะพี่ต่อปลั๊กอีก
เฮ้ย อันนี้อันตรายเฮ้ยอันนี้นอกจากความน่ากลัวผมว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะเนี่ยต้องระวังผมว่าหลายคนเป็นแบบนี้นะชอบใส่หูฟังแล้วก็ฟังฟังแล้วไม่รู้ผมไม่รู้นะนะครับต้องระวังนะฮะเฮ้ยอีกเรื่องหนึ่งที่อยากรู้
ค่ะ
แสดงว่าเรารู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้คือเสียชีวิตจากการที่ที่ทำแบบนี้นะใส่หูฟังเสียบ small talk เสียบแบตแบตเสียบปลั๊กนะนะครับลักษณะการเสียชีวิตคือเอ่อนอนมือหงิกเท้าหงิก
ค่ะ
ลิ้นจุกปาก
ค่ะ
ในสภาพนอนอยู่กับเตียงถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเขาไม่ได้ตั้งใจฆ่าตัวตายแต่มันเป็นอุบัติเหตุ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วทางทางญาติทางอะไรเขาล่ะฮะ
ไม่มีญาติค่ะพี่
เหรอ
ค่ะไม่ไม่ไม่มีญาติติดต่อญาติไม่ได้แล้วอันนี้แล้วรู้สึกว่าจะเป็นคนแรงงานเพื่อนบ้านเราด้วยค่ะ
เอาเหรอเป็นชาวต่างด้าว
ค่ะ
เหรอฮะตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่อะน้องเคยเห็นเขาไหมครับน้องออย
ค่ะ เคยค่ะ
เคย
เขาเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีเลยล่ะค่ะพี่
ผู้ชายหน้าตาดีอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าค่ะ
สามสิบห้าหน้าตาดีแล้วเขาอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
ไม่มีแฟนไม่มีครอบครัว
ไม่ไม่มีค่ะ
อ๋อเหรอแล้วระหว่างตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เคยคุยเคยทักกันไหมครับ
เคยค่ะ
เคยทักกัน
ก็จะถามเขาว่าอ้าวพี่เข้ากะเหรอเขาบอกเขาบอกใช่ครับอะไรเงี้ยเขาเขาเป็นคนที่พูดดีอะค่ะพี่
อ๋อ ครับ อืม อ๋อเหรอ
ค่ะ
เออแล้วไอ้พี่ที่อยู่ชั้นเดียวกับเราที่ทุกคนย้ายไปหมดแล้วเหลือห้องเรากับห้องพี่เขาอะ
ไปก่อนหนูอะค่ะพี่
ไปก่อนไปก่อนเราอีกเหรอ
ค่ะ
เขาให้เหตุผลว่าว่าทำไมเขาไปไม่ไหว
เขาบอกเขาบอกว่าไม่ไหวจริงๆเขาว่าอย่างเงี้ยแล้วเขาแล้วเขาก็ย้ายไปเลย
เออเออ ครับ คือย้ายจากอพาร์ตเมนต์นี้ไปเลยไม่ได้ย้ายเปลี่ยนชั้นถูกไหม
ค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนชั้นค่ะย้ายไปจากอพาร์ตเมนต์เลย
เออ ครับ อื มผมแค่นึกเล่นๆคุณผู้ฟังไม่ได้จริงจังนะเอ๊ะถ้าสมมุติว่าผีเขาจะรู้ไหมอะว่าเออเขาเสียชีวิตในห้องนี้หรือเขาไปไปไปจากห้องนี้ไม่ได้เออหรือว่าเขาสามารถจะทะลุทะลวงไปชั้นอื่นห้องอื่นได้ไหมแล้วเขาจะไปหาออยไหมนี่ไม่รู้เหมือนกันเออแต่ว่าไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ย้ายห้องเอ้ยไม่ได้ย้ายอพาร์ตเมนต์เนี่ยแต่แค่ย้ายห้องย้ายชั้นไงพี่ก็เลยอยากรู้อะไรเงี้ยสำคัญอีกอันนึงฮะคุณผู้ฟังคุณยาย คุณยายที่แสแสดงว่าคนที่ดูแลอพาร์ตเมนต์เนี่ยเห็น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 คนที่อยู่ห้องเนี้ยที่ว่าถือข้าวขึ้นไปเนี่ยแสดงว่าเห็นหลังจากที่เขาเป็นผีแล้วถูกไหมฮะ
ก็น่าจะอย่างนั้นแหละค่ะพี่หลังก็หลังจากวันที่เขามาเคาะอะค่ะเพราะว่าเขาชันสูตรออกมาเขาว่าตายมาประมาณสี่ห้าวันแล้วค่ะ
เออ ครับ อืม อืมแสดงว่าที่ที่ยามเห็นหรือคนดูแลเห็นแสดงว่าเห็นผีเห็นวิญญาณ
จ้ะ
เขาคงอาจจะไม่รู้ตัวว่าเขาตายก็เลยทำอะไรที่เคยทำอยู่ก็ทำแบบนั้นแหละนะครับคราวนี้ยายออยคือยายเป็นใครอยู่ดีก็ก็พรวดพราดขึ้นมาแล้วก็มาห้องนี้แล้วเปิดไปเจอคนตายแล้วอยู่ดียายก็หายไปแล้วคน
ค่ะ ไม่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 รู้เหมือนกันครับพี่เพราะว่าตอนตอนแรกหนูหนูก็คิดว่าเขาอะมาขอดูห้องมาขอดูตึก
เหรอ เออ ครับ
ว่าว่าจะมาอยู่อะไรอย่างนี้
ครับ
ตอนนี้เขาพอเปิดไฟเจอศพขึ้นมาตอนนี้เขาก็โทรหาโปรเต็กตึงแบบเราก็วุ่นวายทางเราอะค่ะพี่
เออ ครับ เออ เออ ครับ
ก็ตกใจก็เลยแบบลือพอเสร็จ
เออ
เสร็จเรื่องศพแล้วก็เลยอ้าวพี่แล้วยายคนนั้นน่ะ
ครับ เออเออ
ไปไหน เขาเออพี่ก็ไม่เห็นเลยเนี่ย
ครับ
ก็ก็ไม่มีใครเห็นก็หาสาเหตุไม่ได้ครับว่ายายหายไปไหน
แล้วตำรวจเขาไม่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 สืบจากคุณยายเหรอฮะอยู่ดีคุณยายก็มาพรวดพราดแล้วก็มาอยู่ดีก็มาเปิดเจอศพแล้วคุณยายแล้วตำรวจยังไงฮะก็ตามไม่ได้
เราไม่ค่ะพี่เพราะว่าเราเราล็อกประตูข้างในค่ะ
เหรอ อืมครับ
เกิดจากประตูล็อกข้างในแล้วถ้าเกิดเราล็อกประตูข้างในเงี้ย
เออ ครับ
ก็เราไม่สามารถคิดว่าเป็นการฆาตกรรมหรือว่าเป็นอะไรได้เพราะว่าถ้าเกิดนอกจากว่าล็อกข้างนอกถ้าล็อกข้างนอกอย่างเงี้ยมัน
เออ อืม ครับ เออ ครับ
มันจะเป็นการฆาตกรรม
เออแสดงว่าชันสูตรพลิกศพแล้วเป็นการตายด้วยอุบัติเหตุไม่ได้เป็นการฆาตกรรม
ใช่ค่ะพี่ ไม่ใช่ค่ะ
แล้วคุณยายพามาแล้วคุณยายก็ไปแล้วคุณยายเป็นใครก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
โอ้ยโหดมากอ่ะโหโหดจริงๆเออนะครับใครจะเชื่อนะครับกับเหตุการณ์นี้เรื่องของห้องตรงข้ามที่ผมถามครบหมดแล้วนะเรื่องคุณยายก็ดีก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะนะครับอยู่ดีก็พามาเจอศพนะเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งชาวต่างด้าวเสียชีวิตด้วยอย่างที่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 ออยเล่าไปเนี่ยนะครับว่าฟังไม่อยากจะบอกงี้ว่าคนไหนที่พลาดเรื่องนี้นะฮะไปย้อนฟังย้อนหลังเลยฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับห้องที่ผมใช้ว่าโคตรน่ากลัวเลยอ่ะห้องฝั่งตรงข้ามอ่ะแล้วออยมีแฟนรายการส่งมาเยอะมากครับส่งมาจากข้อความที่ลงท้ายด้วยเก้าเจ็ดห้าห้าบอกว่าเรื่องดีมากนะครับแล้วก็ส่งมาจากพี่ซ่านะบอกว่าเรื่องนี้น่ากลัวมากพี่ป๋องน้องออยเล่าเก่งมากแล้วก็อีกหลายข้อความที่ส่งมาโอ้ยน้องออยทำพี่มือเปียกมือแฉะไปหมดเลยอ่ะเออนี่คือเหตุการณ์ครั้งแรกและครั้งเดียวที่น้องเจอผีป่ะครับน้องออย
อันเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกค่ะที่ที่เจอที่ที่เจอแบบว่าเจอศพอย่างนี้แต่แต่ถ้าเจอแบบเป็นวิญญาณอย่างนี้แบบมันก็เจอหลายรอบแล้วครับพี่
เหรอ อืม อ๋อเหรอแต่นี่คือการครั้งแรกที่เจอศพเลย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหเคยคิดไหมครับว่าตั้งแต่ฟังรายการมาเนี่ยฟัง The Shock มาเนี่ยนะครับก็เดาว่าน่าจะฟังมาหลายปีแล้วเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์แบบเนี้ยที่เรามาเจอศพอยู่ที่ฝั่งฝั่งตรงข้ามที่เป็นฝั่งห้องห้องตรงข้ามเราอ่ะ
ไม่คิดครับพี่หนูตอนที่เจอทีแรกหนูก็หน้ามืดเหมือนกัน
เออ ครับ อืมไม่คิดนะฟังฟังรายการหน้ามืดเลย
หน้า หน้ามืด ดูใช่
เออ
ฟังฟังเยอะจัดฟังเยอะว่าคนนั้นเจออย่างนี้คนนี้เจออย่างนี้พอพอมาเจอเข้ากับตัวเอง
ครับ ครับ เออ โอ้โห
ก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะคะพี่
เห็นไหมว่าฟังฟังมาตลอดนะฮะจนวันหนึ่งกลายเป็นว่าเรื่องที่เราคุยกันที่เขาฟังมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ห้องฝั่งตรงข้ามเขาเองอ่ะเออใครจะคิดอ่ะนะครับมีคนส่งมาจากคุณบุญบุญบุญส่งเสริมบอกว่ายายพูดภาษาอะไรครับ
พาภาษาไทยนี่แหละค่ะพี่
เออเออครับโอ้โหนี่แล้วมีจากชายแดนส่งมาน้องออยมีแฟนหรือยังครับเสียงน่ารักมากๆเลยฝากพี่ป๋องถามน้องถามน้องให้ให้ผมทีครับ
<chuckles>
<laughs> มีแฟนยังฮะ
อ๋อยังค่ะ
ยังไม่มีแฟนนะฮะอ้าวนะครับนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วผมน่าจะถามครบหมดแล้วกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะก็เข้าใจได้ครับว่าทำไมทางทางเจ้าของหอถึงไม่อยากให้เปิดไซเรนเพราะว่าเป็นปกติครับเวลาที่มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นในหอพักหรือว่าในคอนโดก็ตามแต่เนี่ยส่วนมากเจ้าของสถานที่มักจะไม่อยากให้เปิดไซเรนเพราะว่ากลัวกระโตกกระตากกลัวจะเป็นที่สนใจฉะนั้นก็เจ้าที่ก็จะเข้าใจก็จะไม่เปิดไซเรนเนาะนะครับแล้วก็เข้าไปจัดการเรื่องของศพให้เรียบร้อยนั่นเองเนี่ยนะครับบางที่เนี่ยเอาลงข้างหน้าได้นะแต่บางที่ห้ามนะน้องออยต้องออก
ค่ะ
ข้างหลังบ้างออกตรงบันไดหนีไฟบ้างอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็เข้าใจได้
อันนี้ก็กลัวเหมือนกันครับพี่กลัว
อืม
กลัวว่าแบบ
ครับ
วันดีคืนดีขึ้นมาชั้นสี่เงี้ยจะมีคนมานั่งรออยู่ตรงบันได
อืม โอ้โหถ้าถ้ามีเมื่อไหร่โทรมาเล่าให้พี่ฟังด้วยนะนะครับอ้าวโอเคน้องออยขอบคุณมากครับผม
<chuckles> ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ